วอ้าวรอด
สองนะสองอยู่ที่โหลนะ
ใครใครอยู่ที่โหลอะ
อ้าว
อ้าวสองร้องครับสองขึ้นที่สองเป็นไก่ต่อ
เพลงอะไรดี เพลงอะไรดีครับ
อ่า ปิดช่องไว้แล้วเดี๋ยวญาติเข้า
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมจะมาร้องเพลงให้ฟังนะฮะ
เป็นไก่กี่รอบไหมครับร้องเพลง
ตาเดียวนี่แหละสลับกันไง อ่า
อ๋อ
อ่ะ
ขอขอสักเพลงครับขอหนึ่งบทเพลง
กิดเดี๋ยวรอรอเพลงก่อน เมื่อกี้ด่านเรือไปแล้วกูยังเกลียดด่านเรือเลยไอ้
ขอร้องเพลงได้ไหม
ตีด้วยไหมครับ
เหี้ย อ่าต่อหำ
ดนตรีด้วยไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องมีร้องสดเลย
เดี๋ยวร้องสด
เนี่ย
กิดกิดกิดลอง ลองร้องเพลงซ้ำจากวันนู้นได้เออ
อ่า
เข้าใจป่ะ
ขอขอตัวขอขอตัว
อะไรนะ
ร้องซ้ำจากเพลงนู้นได้แต่ว่าห้ามร้องซ้ำกันในวันนี้นึกออกป่ะ
โชว์
เออ
ได้โอเคได้เดี๋ยวนะ
โดง ก็ดีโดง
เออ <laughs> อ่าเคยได้ละบันเทิง
หาเพลงได้ไหมหาเพลงก็มี
ด่านเมื่อกี้มันสั้นอ่ะ
ร้องให้หลบลิขสิทธิ์
ร้องอ่ะร้องได้ร้องยี่สิบสามสิบวิพอไม่ต้องร้องเป็นนาทีสองนาทีหรอกเข้าใจว่า ใครจะมานั่งฟังเดี๋ยวหลับก่อน
เนี่ยเปิด
ร้องเพราะเกินนั่งหลับ
ผมเปิดเนื้อเพลงฟัง
จำไม่ได้แล้วเนื้อเพลง
เพลงซ้ำกันได้ปะครับ
เพลงซ้ำกัน
เพลงซ้ำกันได้ปะครับ
ไก่ย่างไก่ย่างนะ
เพลงซ้ำวันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ไก่ย่างนะครับไก่ย่าง
แต่วันอื่นอะได้
เออเฮ้ย
หมายหมายถึงซ้ำกับเพื่อนนะครับ
ไม่ได้ซ้ำเพลงอะเพลงซ้ำกันไม่ได้อะ
อยากกินไก่ย่าง
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
แต่ว่าแต่แต่ให้ซ้ำได้นะแต่ว่ามึงต้องต่อจากเพื่อนที่ร้องไว้อะ มึงทำได้ไหมล่ะ
ห้ามเริ่มต้นเดียวต้นเดียว
<laughs> เหมือนตอบเพลง
ร้องต่อร้องต่อ
พร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยังครับ
อ่าเดี๋ยวให้ให้อ่าอ่าให้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงให้สองร้องกันก็ได้
ได้ได้
<coughs> โหลครับสวัสดีครับได้ยินไหมฮะ
ได้ยินครับผม
เออ
พร้อมแล้วพร้อม
ชัดเจนชัดเจน
พร้อมแล้วนะ ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเอาอีกรอบปะ
<laughs> ได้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 
เอาอีกรอบปะ พอละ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 
อ่าเอาเยอะ <laughs> เพลงอะไร
ดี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 
ไอ้เหี้ยเมียจะตบ
ก็ได้กีฬาทรงกีฬาสีอะไรงี้ได้หมดอ่าโอเคเดี๋ยว พร้อมแล้วนะกินนะ
เมียจะตบหน้ากูอยู่แล้วเนี่ย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยจัดเมียต่อ <laughs> เอากดเลยครับ เอากดเลย
ชอบชอบชอบ
เออเนี่ยร้องเพลงแบบเนี้ยเพลงกีฬาทรงกีฬาสี
พี่ ถอด
ชุมชนหมู่บ้านเฮียก็ได้เออ
ถอดดานยังพี่ ถอดถอดดานแล้วใช่ไหมพี่
ฮะถอดแล้วถอดแล้ว
ถอดอะโอเค
โอ้ยด่านนี้ด้วยไอ้เฮีย
โอ้ด่านนี้อีกแล้ว
เอาง่ายพี่พี่จะบอกว่า
เนี่ย
อีซี่
พี่ไล่ไอ้กิจพี่ไล่ไอ้กิจไม่ทันอ่ะ
อย่างยากอะดานอะ
รู้แค่เนี้ย รู้แค่เนี้ยกูไล่ไอ้กิจไม่ทันอ่ะแล้วใครจะเหลือวะ
เฮ้ยด่านนี้ไม่มีซีเอส
เอ้ยแอบแอบได้
ไม่เข้าเกมเลยไม่เข้าเกม
อ่าฆ่าตัวตายมันกิจเหมือนเดิม
ขึ้นยากว่ะ
<laughs> คอยดูตอนตอนหนีอะอย่างจี้อะ <laughs> ลั่นได้อะ
ขึ้นยากขึ้นยาก
แต่ถ้าเล่นอย่างเงี้ยมันมันสบายไงมันได้เล่นเรื่อยๆไอ้ขี้อดเล่นอีกแล้ว กิดกิดกิดอยากฟังไอ้ไอ้สามดาวร้องเพลงป่ะ
อ่ะดู
กูเหรอ ได้ได้ได้ เดี๋ยวจัดให้
<laughs>
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
เอาแล้ววิ่งให้ทันนะ
อย่ามองไหน อย่ามองนะอยู่ไหน
เออที่กูอยู่คนสุดท้ายด้วย
ซ้ายนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยด้วย เออไล่เลยไล่เลย
น่ะดู
เฮ้ยเหี้ยอย่าบังอย่าบัง
ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
อย่านั่ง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 นั่งแล้วโดนฟันเออ ยืนไว้อุ๊ยเอ้า
เฮ้ย
เอา
โอเคสิบสี่คนหนึ่งนะ
สิบสี่ เห็นไหมไอ้พวกมีดลั่นคือใครมีดลั่นอ่ะฟันฟันลงพื้นใครที่วิ่งหนีอ่ะ
สิบสี่คนหนึ่งนะ สิบสี่ร้องเพลงนะหนึ่งตัว
ไม่บางทีกระตุกเหมือนที่ผมกระตุกใส่พี่อะ
เออว่ะ
มือไปเอง
สิบสี่มันวาร์ปนี่ว่ะที่ลืมเลยเนี่ย
เน็ตผมไม่ดีอ่ะพี่ผมเล่นเน็ตบ้านผมเล่นอยู่บ้านผมไม่ได้ไปเล่นร้านคอมอ่ะ
เน็ตกี่เมกเนี่ย
มันเป็นเน็ตบ้านนะพี่
อุ้ยเต็มเลยข้างหน้า
เล่นเน็ตคอมบ้าน
ไหนจ๊ะ
มันกระตุกมันบัฟมันมั่วเลย
โอ้ยเหี้ย
ไปไหนจ๊ะ
มาแล้ว
เดี๋ยวบ้านเรียบเรียบร้อยฮะ
คือแม่ง มันฟันไก่อ่ะ เสียวินด้วย
เป็นสอง
ยาสิบสี่อีกแล้วแม่งโอ้สิบสี่ ไม่อยากลงเพลงเพื่อน
พาไปหาเพื่อนดิเออ
เดี๋ยว
อยู่ไหนนะอยู่ไหน
โดนร้องเพลงนะ โดนร้องเพลงนะ
วิ
เออนั่นแหละดิ
ไอ้ภูมิมันเลขอะไรวะ
ไอ้แล้ว ใครยืนเนียนด้วยเขาไม่มาด้วยเนี่ย
ยายาโอ้ยเอ้ยกูโดนร้องเพลงแน่ตานี้คอยดูนะ
สิบสองแคสผมสิบสองแคส
เอ้ย
เอ้ย
วิใครโดนไล่อ่ะ
อะไร
ใครโดนไล่ ไอ้เป็นอย่างนี้เยอะ
เอ้ยเอ้ย
ใครโดนไล่อ่ะ
โอ้ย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 
เรียบร้อย
คุณเบียร์คุณเบียร์
แล้วเอาแล้วกูคนสุดท้ายเหรอเนี่ย น่ารักจังเลย
ไก่ย่างถูกปอกไหมพี่
เอาแล้ว
ไม่เฮียไม่ขึ้น
เอาแล้วเฮียเฮ้ยทำพิษ เอาแล้วสิบวิ หาไม่เจอจริงเหรอกิจ
เออไม่เจอว่ะ ว่าอยู่ตรงนี้ที่
โดนแน่
อยากฟันนะอยากฟัน
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
แข็งแกร่ง
หมวกหลุด โอเคแกล้งมือสัตว์
แต่ก็ยังได้ร้องอยู่นี่หว่า
เออสิบสี่ได้ลอง
<laughs> ที่ก็ยังได้ร้องอยู่
ก็ถ่วงเวลา
เฮ้ยอย่าบังอย่าบัง
โอ้ยเชี่ยกูโดนละ
ไปไหนอะ
เขาอยู่บ้านเรา
ไปกลางไปกลาง ขี่มาเล่นร้อยพี่ผีดีกว่า
ไล่พี่เออ
กระโดดยากแน่ เดี๋ยวไปให้อยู่ในบอมเยอะ
น่ะดูเขาทำอะไรกันเนี่ยเขาไม่ได้ทำปิงเลย
อยู่ในบอมเยอะอยู่ในบอมเยอะ
เราพาไปหา มันจะเอาพี่
อยู่เกิดเยอะอยู่เกิดเยอะ
น่ะ ไอ้เหี้ย
เยอะ
ตัวล็อก
ไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนเอ้ย โอ้ ทำตัวเอง โดนเพื่อนล้อมโลบติดอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครมาใครมา
เนี่ยผมร้องให้ตอนนี้เลยก็ได้นะไม่ต้องเก่งผม
เรียบร้อย
ไปดูพี่
ในหนาพี่หวานพี่พี่คิดเอาพี่หวานดิ
<laughs>
เอามาเป็นเพื่อนหน่อยครับสักคนเบอร์สองอ่ะ
สู้ๆหามสู้
เดี๋ยวอะไรวะ
ไม่เจอ
โอเค
สองขายละเหลือ
โอ้พี่กิตพี่กิตไม่เช็คบ้างเลยเนาะ
ไปดีอยู่ดีอยู่ดี
วางแล้วน่ะ
Bomb has been planted.
คือ
โอ้มาดีคน
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
โดนแล้วโดนแล้ว
เบียร์เบียร์
Bomb defused. Blue team win.
อ้าว